สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่3ตัว2ตัวบนและ2ตัวล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 24 พฤษภาคมกันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย4ตัวออก 3895 เลขท้าย3ตัวบน895 2ตัวบน95เลขท้าย2ตาราง04ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย4ตัวออก7218เลขท้าย3ตัวบน218 2ตัวบน18เลขท้าย2ตาราง58และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย4ตัวออก0910เลขท้าย3ตัวบน910 2ตัวบน10เลขท้าย2ตาราง12นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 24 นะครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับจากการนำเลขท้าย3ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก218ครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมนำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี2570ครับ2570หลัก10ครับผมนำเลข1คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวคำนวณได้มี2479ครับ2479และหลักหน่วยครับผมนำเลข8คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี1 4 6 9ครับ1 4 6 9นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอยงวดประจำวันที่25นะครับ มาดูการจับคู่ในชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัว2 4 7 9จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ1 4 6 9จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ2วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัว 7 2 1 2 4 2 6 2 9 4วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้4 1 4 4 4 6 4 9 7วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้7 1 7 4 7 6 7 9 9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้9 1 9 4 9 6 9 9รวมทั้งหมด16ชุดครับเป็นเลขชุด2ตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆนะครับที่ยังไม่ตัดนะครับส่วนชุดเด่นครับ ผมจะตัดจาก16ชุดนะครับมาดูหลัก14ตัวครับ2 4 7 9ครับ2 4 7 9ดึงเลข4ครับดึงเลข4ดึงเลข9วางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัว1 4 6 9ครับ1 4 6 9ผมดึงเลข1ครับดึงเลข1ดึงเลข6 2ตัวครับ วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10 2ตัวครับ4และ9ครับจับคู่กับหลักหน่วย2ตัว1กับ6ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวบนนะครับจากทั้งหมด16ชุดจะเลยชุดเด่น4ชุดครับ4ชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมี1 4 4 1ครับ4 6 9 1 9 6ครับ4 1 4 6 9 1และ96ครับนี่คือชุดเด่นเลขท้าย ชุด2ตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆครับส่วนในชุด3ตัวบนครับ ในชุด3ตัวบนมาดูหลักร้อยครับหลักร้อย4ตัวครับ2570ครับ2570ผมดึงเลข5ตัวเดียวครับ ดึงเลข5ตัวเดียวครับวางหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่ กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุด4 1 4 6 9 1 9 6ครับจะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ5วางหลักร้อยนำมาจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดนะครับจะได้5 4 1 5 4 6 5 9 1 5 9 6ครับทั้งหมดนะครับ4ชุดครับในชุด3ตัวบนมี4ชุดด้วยกันครับสรุปจับคู่ไว้นะครับใน4ชุดนี้นะครับชุดเด่นที่สุดผมเน้นนะครับผมเน้นไปที่541ครับ เน้น541เป็นชุดเด่นที่สุดครับ541ส่วนชุดรองครับชุดรองไปที่596ครับรอง596ครับนี่คือชุด3ตัวบน หวยฮานอยครับส่วนในชุด2ตัวบน4ชุดนะครับเด่น4ชุดเน้นไปที่41ครับเน้นไปที่41เด่นที่สุดชุดรองไปที่96ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย2ตัวบนนะครับในชุด3ตัวบน และ2ตัวบนนะครับหวย ฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับ มาทั้งฮานอยพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับมาดูชุด2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอย ปกติงวดล่าสุดครับวันที่24ออก58ครับ58ในงวดล่าสุดครับหลัก10นะครับ หลัก10ผมนำเลข5คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10นะครับได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี4590ครับ4590หลักหน่วยครับผมนำเลข8คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวนะครับ4ตัวคำนวณได้มี1469ครับ1469นี่คือเลขเด่นหลัก10หลักหน่วย2ตัวล่างหวยฮานอยครับในหลัก10 4ตัว4590ครับ4590ผมดึงเลข4ครับ ดึงเลข4นะครับดึงเลข9ครับ2ตัวครับดึง4กับ9 2ตัววางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1469ครับ1469ผมดึงเลข4ครับดึงเลข4ดึงเลข9ครับวางหลักหน่วยนะครับผมจะนำหลัก10 2ตัว4และ9จับคู่กับหลักหน่วย2ตัว4และ9ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยลันครับในชุด2ตัวล่างสรุปจับคู่ไว้ก็จะมี4 4 4 9 9 4 9 9ครับ4 4 4 9 9 4 9 9 4ชุดนะครับเป็นชุด2ตัวล่างครับ ใน4ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่94ครับเด่นเน้น94นะครับรอง44ครับเน้น94และรอง44ครับนี่คือชุดเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอย มาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP สูตรที่คำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับจากเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นนะครับที่ผมสรุปจับคู่ไว้ในชุด2ตัวบน2ตัวล่างครับ ชุด2ตัวบน2ตัวล่างก็จะมีด้วยกันนะครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี 4 1 4 6 9 1 9 6 4 4 4 9 9 4 9 9รวมทั้งหมด8ชุดครับใน8ชุดนี้เป็นชุด2ตัวครับมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับเป็นสูตรที่เดินดีมาเรื่อยนะครับใน8ชุดมาลุ้นนะครับในงวดวันที่25จะมา ตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเน้นครับ ในชุดเน้น3ตัวบนนะครับเน้นไปที่5 4 1ครับเน้น5 4 1ครับ2ตัวบนเน้น4 1ครับ2ตัวล่างเน้น9 4ครับ2ตัวล่างเน้น9 4นะครับส่วนชุดรองครับ3ตัวบนรองไปที่5 9 6ครับรอง5 9 6 2ตัวบนรอง96ครับ2ตัวบนรอง96 2ตัวล่างรอง44ครับนี่คือชุดเน้นชุดรอง3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างครับจะมาหรือไม่ครับส่วนเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับเน้นเลข4วิ่งล่างเน้นเลข4ครับนี่คือเลขวิ่งนะครับในชุดเน้น และชุดรอง2ตัวนะครับบนล่างจะมี4 1 94 96 44 รวมทั้งเลขวิ่งจับคู่กัน 44 ครับ 44 ก็จะตรงชุดนี้ครับ 44 ครับ เป็นเลขเด่นที่สุดในงวดวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยครับ เลขสูตรที่คำนวณสรุปจับคู่เลขเด่นจับคู่ไว้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิป ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ